อ่าและตอนนี้ค่ะเราเดินทางมาถึงภัตตาคารอาหารทะเล และตอนนี้อยู่กับนี่เลยค่ะ หัวหน้ากรุ๊ปทัวร์ของเราพี่ลี่นั่นเองค่ะพี่ลี่วันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ค่ะ อ๋อสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าทริปของเราเนี่ยแต่ละคนนี่อิ่มหนำสำราญกันมากตั้งแต่เช้าแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสมาทานอาหารทะเลที่เซินเจิ้นนะคะภัตตาคารนี้ชื่อว่าเป่าฟานะคะ
เฮฮามาก อืม
คนจีนเขาบอกว่าอาหารทะเลที่นี่นะคะ ต้องเป็นๆเท่านั้นนะคะ
นี
ถ้าปลาท้องหงายแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ทานกันนะคะตอนนี้เรารอกันเลยนะคะอยู่ด้านในนะคะ
่ อ่า
เราลองมาดูกันนะคะว่าอาหารที่นี่เขาอร่อยกันแค่ไหนค่ะ
นี่ตามพี่ลี่ไปเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้ค่ะเราเข้ามาอยู่ในภัตตาคารอาหารทะเลแล้วค่ะและสมาชิกของเราค่ะโอ้โหด้านหลังนี้เลย นี่กำลังเมามันกับการกินอาหารกลางวันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้มีเมนูเด็ดๆอะไรบ้างมาเลยค่ะตามมาเลยคุณมี่ค่ะกำลังทานอะไรกันอยู่คะนิดนึง
ซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดเป็นไงบ้างซีฟู้ดของที่นี่ต่างจากบ้านเราหรือเปล่า
ไม่ค่อยต่างนะคะ กุ้งของเขาสดและหวานมากเลยค่ะ เขาลวกแบบเหมือนกับผ่านน้ำ
อ๋อเห็นตัวเล็กๆแบบนี้แต่ว่าหวานแล้วก็สดด้วยแล้วหอยล่ะคะเป็นไงบ้างอร่อยไหม
หวานค่ะแล้วก็สดด้วย เนื้อก็หวานค่ะ น้ำจิ้มของเขาแซ่บมากค่ะแซ่บเวอร์
อ๋ออื มแซ่บเวอร์จริงๆขอสามคำให้กับทริปวันนี้ค่ะ
สุดยอดมากค่ะ
มองกล้อง อ่าขอบคุณค่ะ อ่าคุณผู้ชมค่ะและทริปนี้ของเราค่ะมี Diamond Grand Paradise ของเรามาด้วยค่ะพี่ตีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหกำลังเต็มที่กับการรับประทานอาหารกลางวันอยู่เลยวันนี้เป็นไงบ้างคะกับทริปกิฟฟารีนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ อร่อยมาก ค่ะ สนุกค่ะ ก็เรียกว่าประทับใจนะคะ ใน ในการที่
อืม
Giffarine พาไปเที่ยวหลาย ๆ จุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใน ใน ใน ในกลุ่มของเราได้มุกกันมาบานเลยค่ะ
<laughs> เห็นเห็นแซวเห็นแซวคณะทัวร์กันใหญ่เลยแกล้งเขากันใหญ่เลยกลุ่มของเราแสบจริงๆอ่ะขอสามคำให้กับทริปวันนี้ค่ะพี่ติมองกล้องเลย
<chuckles> ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ๆก็ ค่ะ ก็ ก็อยากจะให้ เอ่อ ทีมงานนะคะ มากันเยอะ ๆ นะคะ เราชาว Giffarine นะคะ มาเถอะ Giffarine จัดให้แบบนี้ถือว่าฟรีแล้วค่ะ
เย
ค่ะ เย้้
อ่ามาที่โต๊ะนี้กันบ้างค่ะ คุณมี่คะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ตอนนี้มีอาหารอะไรชอบถูกปากถูกคอหรือเปล่าอาหารวันนี้
ก็ไก่กับกุ้งเนี่ยครับผม
เป็นไงบ้างกับอาหารกิฟฟารีน
ก็อร่อยดีครับ
มาทัวร์กับกิฟฟารีนครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรก รู้สึกไงบ้างคะบอกกับกล้องหน่อย
ก็สนุกดีครับผมแม้ที่แปลกๆอะไรเงี้ยครับ ครับ
อืมขอสามคำให้กับทริปวันนี้สั้น ๆ ค่ะ
วันนี้อะครับอากาศเย็นมากครับวันนี้
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้ค่ะนักธุรกิจกิฟฟารีนของเราเดินทางมาถึงที่นี่เลยค่ะ มาบุญครองเซินเจิ้นค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งรวมสินค้าช้อปปิ้งมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้านาฬิกาเครื่องประดับ หรือแม้แต่สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ไอทีต่างๆ ก็มีให้เลือกสรรมากมายค่ะเรียกได้ว่าครบครันเหมือนกับมาบุญครองกรุงเทพบ้านเราเลยเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะนักธุรกิจกิฟฟารีนของเรานะคะ แตกกระจายค่ะ ยึดทั่วบริเวณตึกแห่งนี้แล้วค่ะ เขาเนี่ยนะคะเตรียมพร้อมมาช้อปปิ้งกัน เดี๋ยวเราตามไปดูค่ะว่าเขาช้อปปิ้งอะไรกันบ้าง แล้วก็ได้สินค้าเก๋ๆเด็ดๆอะไรมาบ้าง ก่อนอื่นค่ะต้องบอกก่อนว่าการช้อปปิ้งสินค้าที่เซินเจิ้นแห่งนี้นะคะ หรือว่ามาบุญครองเซินเจิ้นแห่งนี้นะคะ เรียกได้ว่าจะต้องต่อสินค้ากันอย่างเมามันค่ะ เพราะว่าสินค้าเนี่ยสามารถต่อราคาได้น้อยลงจาก ห้าถึงสิบ เท่าเลยแหละค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูค่ะว่าเขาจะต่อสินค้าอะไรกันได้บ้าง แล้วก็ช้อปปิ้งสินค้าได้ถูกใจกันขนาดไหน ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
โลหูซิตี้เป็นอาคารขนาดใหญ่ที่มีสินค้าราคาถูกให้ช้อปปิ้งมากมาย เทคนิคการช้อปปิ้งสินค้าที่นี่นะคะ ต้องต่อให้มากไว้ก่อน ง่ายๆเลยคือ ถ้าแม่ค้าบอกราคามาเท่าไหร่ ให้เราเอาห้าหารไว้ก่อนค่ะ และถ้าต่อรองกันแล้วยังไม่ได้ราคาที่เราพอใจ แนะนำให้คุณผู้ชมเดินออกจากร้านไปเลยค่ะ ทำเหมือนเราหักดิบ แต่ถ้าเขาขายให้เราได้ในราคานั้นที่เราต้องการ เขาจะมาง้อเราเองค่ะ
กำลังเพลินเลยค่ะ
เพลินเลย
ดาวไลน์กำลังอยู่ในนั้นค่ะ
อ่ะ ดู downline หน่อยเข้าไปดู
อ่ะ
downline ในนั้นหน่อย
กำลังต่อราคาอย่างรุนแรงอยู่เลย
เขาบอกว่า
เรากำลังต่อราคากันอยู่นะคะ
เขา เขาบอกว่าสามรอบสามรอบสามรอบ
กำลังต่ออยู่นะคะ
อันนี้เพิ่งรอบเดียว
ตอนนี้ต่อร้อยแปดสิบค่ะ ทั้งนาฬิกากระเป๋า
อยู่ในนี้เลย
เยอะมากค่ะอยู่ในเป้ด้วย
นี่
ทุกอย่างมีครบค่ะ
พี่ได้กี่ใบครับเอ้ยได้จักใบ
ไป
หนึ่งใบ ใบใดครับ ใบใดครับ
ใบดำ
ใบดำ
มา
นี่ของพี่นะ
บอหันมา
เตรียมไปญี่ปุ่นนะ
ใบสีดำมามา